อะเอ สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมโน ผมลือเกษาเอ สมมันจืนคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดเมียนฤทธิ์ดอกตึกนอ อันเจิญเปรียเนียงโสมาสิวิกาวนาเทวีหอี เดชะบารมีองค์เทวี สีไทยวรมันโคนประนมหนอ นะโมตัสสะนะมามิหังเปรีเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี มาตนังอรหังวันทาสาธุ โมเวยอันเจิญ โมเสวยเฮยนา ประยาโม เจีย โม เวยอันเจิญ โมเสวยเฮยนา ประยาโม เจีย เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมสเวยให้นา เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมสเวยให้นา โนแอนนาสะเทิดสถาน ผลมานตะติมรูดเอ้ยนา โนแอนนาสะเทิดสถาน ผลมานตะติมรูดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีเทพไพศาล ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีเทพไพศาล น้อมเนตรอันสรอม จำในสตรีปูสา น้อมเนตรอันสรอม จำใน สตรีปูสา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หอคุณอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หอคุณอองค์พระนาง พระเอ๋ยเรียงสาสมงามโน องเอ๋ยเปรียเนียงองเอ๋ยทรงงามโน ละอองเอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน ก็จุตินกายาละอเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา ละอเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา อันเชิญ นาคา องอาทินกยาเสน อันเชิญ นาคา องอาทินกยาเสน พระเอ เปรียเนียงสมงามดังนิมิตน้อง เอ้ยบารมีในองค์ทรงฤทธิ์นอ ละอองเอ้ยบารมีองค์เอ้ยทรงฤทธิ์นอ ยอประเกียรตินอเปรียเนียงองค์เอ้ย ทรงเพียรแดนเมียนนอเมืองคอม ยอน้อม มาลา บูชานอหุ่มหอม จอมไทย วรมัน ราชันกูบน จอมไทย วรมัน ราชันนอกูบน พยา เนียงโสมาโมดอนเฮยนาเอ เมียนบนยาที่กาโมเจียโคนเจ้ารวมคเนียและท่าโมเอยอันจืนโคนเจ้ารวมคเนียและท่าโมเอยอันจืน โมเวยอันจืนนิ่งปรวมคเนียลำลืออาเอ โมเวยอันจืนนิ่งปรวมคเนียลำลือดอกตือเอ่ยเปรียเนียงองโสมา ดอกตือ บารเมยเปรียเนียงองโส มา สาธุสาธุขยมลึกไดมาเรียมดับประนมสับเปรีย เปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี ตลึกกึดดอนตีบเทวาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แดนเมียนฤทธิ์ดอกตึง ต้องออกโมประเสริฐประสาทวิเจียอ้อยโกนอ้อยเจ้า ต้องมัดคเนียขยมสมบารมีครูบาอาจารย์เจาะโมจุยคุ้มครองขยมพอง พระมืออ้อยสนอกเสาะกรูนสุขเพียบละออกึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจาะมเรืองรีอ้อยสรูน